แผ่เป็นไหมเมตตา โอเคเอาวางไว้อ่ะสัพเพ
เท
สัตตา
ชาตาเว
อาเวลาโหนตุ
หา ตุ
สัพเพสัตตาอัพยาปชาโหนตุสัพเพสัตตาอานิคาโหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตนังปริหะรันตุขอท่านทั้งหลายผู้เกิดเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เป็นผู้มีเวรพยาบาทอาฆาตซึ่งกันและกันเลยรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เป ค่ะ
สาธุ
ทุก นี่อะไรอ่ะ นี่อะไร
เอ้ยจิงโตเหรียญเงินไป
แล้วทำไมมันอยู่ข้างในปากสิงโตอ่ะ
นี่ก็สิงโตคาบเหรียญไว้ไง
ให้คุ้มครองเด็กๆก่อน
อืมไป
ใช่ไหม
ใช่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 
ทำไมอ่ะ
ไม่ทำไมอ่ะไป ไม่ทำไม
สิงโตใช้ดีไหม
ใจดีบ้างไม่ใจดีบ้าง
รูปผ้า รูปผ้าก่อ
อืมไป
เป็นรูปปั้น
เออเป็นรูปปั้นใช่แล้ว
มาทำไมอ่ะ
ไม่ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ไม่เพราะว่าอะไรไป
เพราะว่าสิงโตมันมีขาวใช่ไหม
ใช่ไป